นาโปลีตกลงโนอาลังใกล้ปิดดีลคว้าตัวร่วมทัพ นาโปลีขยับเข้าใกล้การเซ็นสัญญากับโนอาลัง นักเตะของ พี เอส วี ไอโอเฟนมาร่วมทีม หลังจากบรรลุข้อตกลงเรื่องสัญญาส่วนตัวกันแล้ว ขณะที่การเจรจาค่าตัวส่อแววลงเอยด้วยดี นาโปลีผ่านการคว้าตัวเควินเดอบรอยและลูก้ามาเรียนุชชีไปร่วมทัพแล้วในช่วงซัมเมอร์นี้ แต่พวกเขายังคงเดินหน้าเสริมทัพอย่างต่อเนื่อง เพื่อรับมือกับการป้องกันแชมป์กัลโช่เซเรียอาอิตาลีและการได้กลับไปเล่นยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกในฤดูกาลหน้า พวกเขาตกเป็นข่าวหนาหูกับแนวรุกหลายรายตลอดช่วงหลายสัปดาห์ที่ผ่านมา และตอนนี้ก็มีข่าวว่าพวกเขาใกล้ที่จะเซ็นสัญญากับลังมาร่วมทัพแล้วอาซูราบรรลุข้อตกลงกับดาวเตะวัย ยี่สิบหก ปี ในเรื่องการย้ายทีมแล้ว และตอนนี้นาโปลีจะรีบหาข้อตกลงกับ พี เอส วี ให้เจอ รายงานระบุว่า พี เอส วี พยายามเรียกค่าตัวให้ได้ราว สามสิบ ล้านยูโร ในช่วงตลาดซื้อขายนักเตะซัมเมอร์นี้ โดยนาโปลีเสนอเงินให้ ยี่สิบห้า ล้านยูโร บวกกับโบนัสเพิ่มเติมอีกนิดหน่อย เท่ากับว่าค่าตัวที่ทั้งสองฝ่ายต้องการนั้น ซึ่งจะมีการพูดคุยกันอีกครั้งในวันนี้สำหรับซีซั่นที่ผ่านมาแข้งทีมชาติเนเธอร์แลนด์ผ่านการทำไป สิบเอ็ด ประตูกับอีก สิบ แอสซิสต์จากการลงสนาม ยี่สิบเก้า นัดบนลีกสูงสุดของแดนกังหันลมทั้งนี้ลังไม่ใช่ตัวรุกรายเดียวที่นาโปลีจะสัญญามาร่วมทีม หลังจากที่พวกเขาต้องการเสริมแข้งริมเส้น เพิ่มอย่างน้อย สอง รายในช่วงซัมเมอร์นี้ โดยก่อนหน้านี้เคยตกเป็นข่าวกับเจดอนซานโชของปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกระนั้นตัวเลือกที่จูงใจพวกเขามากกว่า คือไดเอนดอยของโบโลญญา